สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับสวัสดีซีทุกท่านครับผมสวัสดี
ออกมาได้อยู่ได้ ก็ได้อยู่แล้ว
อยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์
ฮะ
997 ครับผมภาพพี่น้องมาเบิง การทำ
มันสุดมันจะสุดก็บ่สุดนี่นะ
รถแห่ใกล้จะ เสร็จสิ้นแล้วครับ
มีห้อยติดอยู่บ่
ดึงมาเบิ่งน่ะ
ครับใกล้จะเรียบร้อยแล้วเด้อรถแห่ ติดเวทีนะครับรถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์ติดเวทีเอาเวทีติดนี่นะครับนี่เวทีกำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ
เอาออกไปล้นแล้ว บ่เขาเขาบ่เขาอะ เอา
เวที
เขาออกมาคือเก่าแล้ว
นี่ กำลังเฮ็ดเวทีให้
เอาลองค่อยๆค่อยๆค่อยๆกูอยู่กับพี่ซื้อ
นักร้องแดนเซอร์มาเต้นแล้วสบายนะครับจอดเด่นแล้วก็มาเต้นได้พร้อมพุ่น
หนึ่งก็
เปลี่ยนหมองอยู่หมองเด่น นักดนตรีใหม่พุ่น
นี่
ปาดออกยังวะ
โอ้ระบบเครื่องเสียงเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้พร้อมจูนมาสั่น นี่
น้อยเดียวมันก็ได้เลย
เดี๋ยวสร้างแก่นิดนึงครับสร้างหวันเรากำลังแก่ ดึงออกมาติดๆเนี่ยจักหน่อยว่าสั่น
แนวนี้วะ
เดี๋ยวช่างอ้วน
เฮ้ยใส่อันนั้นตัวบังคับหัวล่าง
ครับมืออื่นพร้อมจูนนะครับเด้อ
มันแบะออกแนวนี้นะ
มันล่มบ่
มืออื่น
หัวมันแบะออกทางที่
พาไปเบิ่งการทดสอบเสียง
นี่
จูนระบบเสียงโดยท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์
นี่
อืม
หน้าที่โกดังบนสายัณซาว
ตัวหัวมันแบะออก
โอ
1997
้
นี่นะครับ
เสื่อมเล็ก
ระบบเสียงระบบ
เสื่อมเล็กบีบมันได้
แอร์ว่ายังเรียบร้อยเบิดแล้วเด้อพุ่นนะ
โอ้บีบบ่ได้ดันบ่ได้เว้ย
ดันบ่ได้
ของสุดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าซ้ำดังมันไว้อยู่
มอนิเตอร์ทดสอบเบิดแล้วครับ
แม่แม่
ตู้ทุกใบในรถดังเบิดแล้วเรียบร้อยครับพร้อมที่จะ ระเบิดความ มัน พร้อมรับชมกันเด้อมื้ออื่น
รถมันหัวทิ่ม
มื้ออื่นเด้อพอกันครับอยู่นี่ละ ถอยออกมาจักหน่อยพุ่นน่ะถอยออกมาแถวพุ่นละก็ได้เปิดบาทนี่ จวดอนุนักตีมาดินเอาหมอลำมาลองใส่ นะครับ บรรยากาศที่กุดังอุบลสายซาวเราช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับฝนตก ดินโปรยๆครับผมมา ช่วงนี้ระวังฝ่าระวังฝนนะครับเด้อ น้ำท่วมครับช่วงนี้อุบลราชธานีก็เริ่มท่วมนะครับแถว ติดแม่น้ำมูลทางเป็น ยโสกับติดแม่น้ำชีครับเนาะ เป็นปกติของเรื่องหน้าฝนครับ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับเด้อ ที่โดนน้ำท่วมไปนี่นะครับ บรรยากาศที่โกดังเราก็ฝนตกดิน เป็นประจำครับ บ่ปิด บ่ตกแรงครับ นะครับ นี่ช่วงนี้ก็บ่มีงานกันครับเงียบปิดซีดีมี แต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เด้อครับเด้อ แต่ว่า12ล้อนะบ่ทันเข้าบ้านอยู่ ไปตั้งแต่วันที่16พุ่น ก็มีแง่เวียนแน่ครับรถ ตอนนี้ไปประจำการอยู่ที่วง นกยงทองเนาะครับเนาะไปเด่นเนี่ย นะครับไปทุกวงครับว่าจะเครื่องบ้างก็ไปจ้างมากก็ไปครับผม สำหรับ รถติด เครื่องเสียง12ล้อระบบไฮดรอลิกครับผมของแท้ได้ระบบไฮดรอลิกครับ อีกบ่โดน บ่น่าก็สิรถ12ล้อ รถแห่รถ12ล้อเนาะรถแห่12ล้อครับกำลัง ต่อเติมทำอยู่พุ่นน่ะอูเอกซาวชัยภูมินะครับเด้อ ฝากไว้นั่นแหละครับสำหรับอุบลสายซาว1997บ่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียง ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ครับผมพร้อมให้บริการ นะครับ แล้วก็มีภาพยนตร์จอหน่อยจอใหญ่นะครับเด้อมักได้ก็ นะครับเป็นหนังฟิล์มหรือหนังบุ๊บดิจิตอลมีเบิร์ดครับผมใช้เป็นแบบภาพยนตร์หรือจะใช้เป็นแบบ หมอลำก็ได้ครับผม แล้วก็จอ LED เฮาก็มีรับ มีให้บริการนะครับจอแล้วแบบจอ LED ครับผม มีอยู่ประมาณ40 ตารางวา พร้อมโครงทัด มีไว้ให้เช่าเครื่องปั่นไฟ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นเสียวเบิดชุดเบิดทีมหอดหมอลำเวที แดนเซอร์นักดนตรีได้เบิดครับ สนใจติดต่อมาได้ที่อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปรับปรุงนี่นะครับ รถคันนี้ก็ปรับปรุงเครื่องปั่นไฟ ล้างเครื่องปั่นไฟใหม่ ต้นก็นะครับทาสี นะครับ ทาสีช่วงนี้นะ ยังบ่ทันแล้วท่านเบิดทุกหน่วยเลยครับนี่เพราะว่าเฮ็ดครั้งละ หน่วยครั้งละหน่วยครับเพราะว่ามันมีหลายชุดหลายหน่วยนะครับเนาะ หาฝนน้ำแน่อาจสิลาซาเนี่ยฝนตกก็บ่ได้ท่า ก็บ่สวยงามเนาะครับเนาะครับ ฝนเช้าตกก็จังท่านะครับมีหม่องท่า ก็จังท่าจังท่าก็เอารถออกมาก็ท่าข้างในก็ได้ นี่ครับภาพบรรยากาศอุบล ที่โกดังอุบลสายซาวเราก็จะประมาณนี้แหละครับ มีรถจอดเต็มครับจอดอยู่ข้างนอกก็มีนะครับนี่ มีซ้ำนี่นะ สร้างกันเน่งถ้ำกาวาเสียมเดียวมืออื่นนะครับเพราะจูนมืออื่นนะครับเนาะสำหรับ รถแห่บนสายซาว รถแห่ใหญ่รถแห่น้อยก็มีครับเลือกเอาราคามักราคาถึงราคาแพง เลือกเอาเลยครับอ้าว ขอบคุณทุกคนครับผมจะรับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ